สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง SALONIN นะครับในคลิปนี้นะครับมาดูโมเดลตัวนี้นะครับที่ผมอยากต่อแล้วก็อยากทำมากๆนะแต่พอจะเอามาทำทีไรก็มีแต่โมจีนใหม่ๆออกมากลบกระแสมาทุกทีนะครับตัวนั้นก็เลยแบบไม่ได้ต่อสักทีนะนะครับตัวนี้ก็คือ MGEX Midnight Coating นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นงานก๊อปของทาง Bandai นะครับตัว Midnight Coating นะครับเป็น Limited China นั่นเองนะครับตัวนั้นก็ราคาค่อนข้างจะสูงสูงมากๆเลยนะครับแบบ เอ็ม จี ตัวนี้ราคาแตะหมื่นได้เลยนะครับส่วนงานนี้ที่ผมนำมารีวิวนะครับจะเป็นของค่าย Xin Model นั่นเองนะครับโดยค่าย Xin Model นี้นะครับเคยทำตัว Original ออกมาแล้วนะครับได้ยินว่างานประกอบก็พอโอเคนะครับพอใช้ได้นะแต่ผมเองยังไม่เคยได้ลองนะก็พูดไม่ได้เต็มปากนะว่าดีหรือเปล่านะครับแต่ตัวนี้นะครับมาลองสีดำของค่าย Xin กันเลยนะครับก็เห็นว่าปัจจุบันนะ MGEX Midnight นะครับก็จะมีประมาณสองรอบนะที่ปล่อยออกมานะเป็นแบบงานกอล์ฟนะสรุปไม่รู้ว่าเป็นงานรอบไหนนะครับทำไมบางคนบอกว่าประกอบง่ายบางคนบอกว่าประกอบยากนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกล่องนี้นะนะฮะ อันนี้เป็นหน้าตากล่องของ Xin เวอร์ชันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับเปิดมาในกล่องนะครับก็จะมีนี่เลยนะครับเล่มคู่มือนะฮะเป็นรูป Strike Freedom นะครับหน้าแรกก็จะเป็นเอาไว้เช็คแผงนะแต่ว่าตัวเลขมันบอกไม่ครบนะครับก็ถือว่าพึ่งไม่ได้แล้วกันเอาไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับมาในหน้าขั้นตอนการประกอบนะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนโครงในนะครับหัวตัวอะไรแบบนี้ไปจนถึงครบ ส่วนขาเลยเนาะก็จะให้เป็นประกอบโครงเฟสแรกก่อนนั่นเองนะครับคล้ายๆเหมือนของ MGEX งานแท้เลยเนาะนะครับพอประกอบนะครับชิ้นส่วนโครงเสร็จก็จะเป็นขั้นตอนประกอบชิ้นส่วนกรอบด้านนอกแทนนะครับก็ประกอบไปจนครบเลยนะแล้วก็หน้าด้านหลังสุดนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบเอาไว้บอกตำแหน่งติดนะครับดีแคลน้ำนั่นเองนะติดตรงไหนตรงไหนแต่ผมบอกเลยว่านะครับตัวเลขก็มีมั่วเหมือนกันนะหมดแล้วนะครับคู่มือนะครับนี่หน้าปกนะครับพอกางออกมาก็จะเป็นรูปภาพต่อกันแบบนี้เลยนะฮะเอาไปทำเป็นวอลเปเปอร์ได้นะครับมาดูกันต่อดีกว่านะครับอันนี้รู้สึกนะครับเป็นเหมือนปากกาแต้มสีเนาะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบสีที่ผสมมาแล้วเนี่ยเอาไว้ในหลอดแบบนี้นะครับเอาไว้กดจิ้มๆตามจุดรอยตัดเกรดนั่นเองนะครับถุงต่อมานะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นโล่แสงเนาะ beam shield นะครับก็เป็นเอฟเฟกต์สีฟ้าๆแบบนี้เลยนะฮะ ถุงอันนี้นะครับเป็นสติกเกอร์ metal etching นะครับเอาไว้แบบสติกเกอร์โลหะเนาะแล้วก็เป็นสติกเกอร์สติกเกอร์เงาเนาะครับมีสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ decal น้ำเนาะ ลองแกะออกมาให้ดูนะครับนี่นะก็จะรู้สึกเหมือนตัวต้นฉบับนะครับมีแต่สีขาวสีดำนะครับแล้วก็สีเงินนั่นเองนะครับนี่ผมแอบคาดหวังนิดนึงไงว่าจะเอ้ยมันจะทำเรืองแสงให้เราหรือเปล่านะทำก๊อปออกมาทั้งทีเนี่ยทำแบบเออสวยๆหน่อยนะอะไรแต่ก็ไม่เรืองแสงนะครับไม่เป็นไรนะฮะมาดูถุงแรกนะครับรู้สึกจะเป็น part แบบ part ชุบนั่นเองนะครับก็ซีลถุงไว้แบบนี้เนาะแต่รู้สึกมันเยอะไงแล้วแบบแบบดูในถุงมันดูไม่ออกแล้วกันเดี๋ยวผมไปแกะแล้วกันนะครับมาดูกันอีกทีนึงว่าแบบแต่ละแผงมีความแตกต่างยังไงเนาะ แต่ผมนับไว้ให้แล้วนะครับมีประมาณสี่สิบเก้าแผงนะรวมแบบแผงเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับก็นับเป็นหนึ่งแผงด้วยแล้วกัน อันนี้นะครับระหว่างแกะก็เจอแจ็คพอตอีกแล้วนะครับ สวยไปอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือผมเองนะเขาหักไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซ่อมดูนะครับ มาดูเฉดสีแผงกันดีกว่านะครับนะฮะที่วางเรียงกองๆอยู่นี่ครับเป็นเฉดสีของกล่องนี้เนาะที่ผมแยกออกมาให้เห็นนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างยังไงนะครับ มาเริ่มต้นที่เฉดสีแรกนะครับ เป็นแผงแบบสีที่มีความแบบกึ่งเงานะเพราะว่าสีเนี้ยนะครับพอมาดูดีๆแล้วมันเป็นสีที่พ่นมาเนาะก็จะเห็นอย่างได้ชัดตอนด้านใต้นะครับ ด้านใต้แผงเนี่ยนะฮะมันจะเป็นรอยของสีเก่านะครับ สรุปง่ายๆเหมือนเอาแบบตัวงานนะครับ งานที่ทำออกมาตอนแรกเนี่ยสีสี original เนี่ยมาพ่นสีใหม่นะครับเป็นแบบสีดำหมดเลยนะครับ อย่างอันนี้ครับตัวอย่างเป็นแผงเกราะด้านนอกเนาะสีก็จะมีความกึ่งเงานิดนึงนะครับ สีดำก็จะไม่ใช่เชิงแบบด้านเลยนะนะครับ มาดูด้านหลังของกล่องแผงเนี่ยนะครับ ก็เป็น underglaze อย่างอย่างตัวแรกเนาะตัวที่ Xin Model ทำออกมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นรายละเอียดที่แบบว่าบางจุด ด้านใต้แผงก็ไม่มีการพ่นสีมาเหมือนกันบางทีก็พ่นแบบว่าไม่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ อันนี้ตัวอย่างแผงนะครับ แผงสีปีกนะ แผงตัวทีนะครับ อันนี้ผมลองเทียบดูนะ รู้รู้จากสีแล้วเนี่ยมันเป็นแบบโทนสีเดียวกันนะครับ แต่ว่าพอพอแบบโดนแสงเนี่ยเหลือบเหลือบความเหลือบแบบด้านซ้ายจะออกแบบฟ้าๆนะครับ ด้านด้านขวาจะออกแบบเขียวๆนิดหน่อยนะ ก็ดูค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าถ้าดูด้วยตาจริงเนี่ยมันจะค่อนข้างมองเห็นได้ชัดนะครับ มาดูแผงสีชุบนะครับ อันนี้โป๊ะเลยนะครับ จับโป๊ะได้เลยนะ เอาแผงชุบสีทองนะครับ แบบเดิมเนี่ยมาชุบ ทับเงาไปอีกนะ เป็นชุบแบบว่าชุบโครมสีดำเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าความสม่ำเสมอนะครับ ไม่ค่อยเนียนเลยนะ แบบสีมันไหลกองไปทางนู้นทางนี้ทีแล้วพอมาดูตามร่องเนี่ยมันจะเห็นแบบสีทองนิดหน่อยด้วยนะครับ พอดูจริงๆแล้วรู้สึกมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองไปประกอบส่วนรวมดูดีกว่าแล้วกันนะฮะอันนี้ให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมฮะ ตามรอยเส้นแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะรู้สึกว่าสีมันยังซีดอยู่นะครับ เพราะว่าเขาพ่นมาหนาแล้วคราวนี้สีมันก็ไหลนะ แล้วมันไม่สม่ำเสมอนะครับ เฉดสีต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นแบบสีพ่นเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าจะเป็นส่วนดำเงาเลยนะครับ สีนี้ถือว่าสวยนะ เพราะว่าผมชอบแบบดำเงาแบบนี้มากนะครับ มันคล้ายๆเหมือนสีรองพื้นนะฮะ ดำเงาเลยนะ ก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะฮะ เปิดกล่องเช็คแผงนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ว่าออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เอาละครับมาแล้วนะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ไม่ต้องตัดเส้นเลยนะเพราะว่าตัวมันสีดำหมดแล้วเนาะก็ติดเพียงดีคอน้ำนะที่เป็นพวกสีขาวๆแล้วก็สีเงินนะครับตัวงานโดยรวมนะครับพวกพลาสติกเนี่ยฮะมันจะเป็นสีพ่นเนาะพอโดนแสงก็จะมีความเงาขึ้นมาเยอะนะครับมันก็จะมีความแบบวิบวับวิบวับนิดนึงนะฮะอันนี้ให้ดูตรงเขานะครับตรงนี้เนี่ยเห็นเป็นรอยจุดดำๆเนี่ยมันจะเป็นรอยสีที่ผมแต้มเนาะแล้วก็เขาที่ผม อ่าได้ออกมาจากกล่องมันหักไงแต่ว่าก็ซ่อมแล้วก็คืนสภาพได้ปกตินะฮะ มาดูตรงพวกจุดขยับนะครับก็จะบอกเลยว่า ฝืดสุดๆนะฮะถ้าไม่ปาดสีตามแกนนะครับก็จะมีการหักหรือไม่ก็หมุนไม่ได้เลยนะครับตัวนี้นะผมนั่งปาดนั่งเหลานะครับพวกสีที่มันเป็นตามเดือยจุดขยับเนี่ยนะผมเหลาออกหมดเลยนะฮะ ขนาดขนาดว่าเหลาออกแล้วนะนะครับตอนหมุนเนี่ยยังมีเสียงฝืดแก๊ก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 อยู่นะครับก็อันตรายมากเหมือนกันแทบไม่อยากจะเอามาเล่นเลยนะครับเพราะว่ามันแบบมันแน่นจริงๆนะครับเนี่ยอันนี้คือตรงมือนี่คือแน่นสุดๆเลยนะครับถ้าผมแบบไม่เหลาสีออกนะคือคือเอาตรงคือใส่แล้วดึงแทบไม่ออกนะถ้าดึงเนี่ยมีแกนอาจจะหักได้เลยนะครับแกนข้อมือนะนะครับเนี่ยผมต้องไปนั่งเหลาพวกมืออีกต่างๆที่ที่มีอีกเยอะเลยนะครับพวกเหลาสีตามเดือยกลมๆแบบเนี้ยให้มันเป็นสีขาวๆแบบนี้เนาะแล้วค่อยใส่เข้าไปได้ใส่เข้าไปยังว่าแน่นแล้วนะครับต้องทาวัสลีนด้วยนะครับเพื่อป้องกันในการหมุนอีกทีนึงเนาะส่วนเอวนะครับยกซ้ายยกขวาได้ปกตินะอันนี้นะส่วนแกนเชื่อมต่อนะระหว่างลำตัวกับสะโพกนะครับตรงนี้นะไม่ได้เหลานะเพราะว่ามันรู้สึกว่าพอดีนะครับเสียบเข้าไปแล้วมีความพอดีนะเลยแทบไม่ต้องเหลานะครับถือว่าตรงนี้ข้ามไปได้นะครับ อ่ะเสียบเข้าลงล็อกพอดีนะครับฟึบนะฮะนี่ ตามชุดเกราะนะครับที่สามารถเปิดโชว์เฟรมด้านในได้แบบเนี้ยนะฮะมันก็จะเห็น part ที่มันเป็นสีชุบแบบนี้เนาะแต่พอนะครับพอมองเข้าไปจริงๆเนี่ยบอกบอกเลยว่าสีชุบอย่างที่บอกคือมันไม่ค่อยสวยเนาะพ่นมามันแบบว่าไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับลงมาส่วนขาเหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่าอันตรายเหมือนกันนะครับก็มีความแน่นมากนะถ้าไม่เหลาสีออกนะครับอันนี้ขนาดว่าผมนะฮะปาดสีออกตามแกนขาอย่างนี้แล้วก็ยังมีความแน่นอยู่พอสมควรนะครับ แล้วนะฮะเหลาไม่พอต้องทาวัสลีนด้วยอย่างที่บอกนะครับเพื่อป้องกันอีกทีนึงนะเพราะว่าตัวนี้มันอันตรายทุกจุดจริงๆนะครับ อย่างจุดข้อพับตรงนี้เองก็แน่นเหมือนกันนะครับ เดือยภายในนะครับก็ต้องปาดสีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าปาดเฉพาะเดือยแกนหลักๆนะฮะ แกนแบบประกบเล็กๆน้อยๆตามข้อต่อก็ต้องมาเหลานะครับ ตรงนี้นะตามเกราะนะครับ ถ้ามองดีๆเนี่ยมันจะเป็นรอยด่างของสีที่เราแต้มไปเนาะนะครับ บางจุดมันไม่สม่ำเสมอเราแต้มไปเพื่อให้มันปกปิดรอยสีเดิมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสีพ่นมานะฮะ ส่วนข้อเท้านะครับก็มีการเหลาเหมือนกันนะฮะ เหลาทุกแกนจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็เหลาไปประมาณนึงนะ ให้สีดำมันออกนะครับ แล้วค่อยใส่ไปที่แกนข้อเท้านะครับ ก็สามารถหมุนได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ตรงปลายข้อเท้านะฮะก็ขยับได้เหมือนกัน แต่ก็มีความแน่นเหมือนกันนะครับ มันเป็นเดือยที่อยู่ด้านในเนาะ มาดูแพ็คหลังของ Strike Freedom นะครับ ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าสวยอยู่เหมือนกันนะ สีดำออกมาแล้วนะครับ เพราะถ้ามองสะท้อนแสงดีๆ ก็จะมีความต่างของสีดำอยู่เหมือนกันนะครับ หลายหลายเฉดนะฮะ มันเป็นเพราะว่าตัวสีจริงๆนะครับ มันเป็นแบบมันเป็นสีรองพื้นเนาะ พอพ่นมาแล้วก็จะทำให้แบบมีความแตกต่างของเฉดสีนั่นเองนะครับ มาดูจุดขยับ backpack กันดีกว่านะครับ บอกเลยว่าโอ้โหนรกเหมือนกันนะครับ แน่นจริงๆนะ ขนาดว่าเหลาแล้วนะครับ เหลาแกนแบบพวกเนี้ยนะ ให้มันแบบสีมันออกนะครับ ก็ยังฝืดอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วได้ยินว่าก็ตรงนี้อันตรายเหมือนกันนะครับ หักเยอะเนาะ ผมก็นะครับพอใส่เข้าไปแล้วไม่กล้าดึงออกแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าดึงหักแน่นอนนะครับ อ่า ก็มีความฝืดนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยนะฮะ ได้ทาวัสลีนชโลมชโลมไปนะครับ ก็ให้มันช่วยในการหมุนดีกว่าเนาะนะครับ เวลาหมุนจะได้แบบว่าไม่ทำให้แกนมันบิดแล้วหักนะครับ ปลายปีกตรงนี้นะฮะ กางได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็มีความแน่นนะครับ ส่วนดีคอน้ำนี้นะครับ ก็จะติดเฉพาะสีขาวๆนะครับ พอได้เพิ่มลวดลายให้มันตัดกับพื้นหลังสีดำหน่อยนะฮะ จะได้แบบมี detail ขึ้นมานะครับ อันนี้นะฮะ ลองชักนะครับ ส่วนปลายของดากูนออกมานะฮะ แล้วก็ดึงออกมาได้เหมือนกัน แต่ก็จะแน่นๆนิดนึงนะครับ อ่า ดึงมาก็ แต่ตอนที่ใส่ดากูนเข้าไปนะครับ มันก็ถือว่าเข้าล็อกปกตินะฮะ อันนี้นะครับ ตรงส่วนปลายไอพ่นเนี่ยนะครับ ตามท่อเล็กๆนะ ผมใช้ marker ตัวสีเงินแต้มเข้าไปนะฮะ ก็จะเห็น detail ออกมาสวยอยู่นะครับ ตัดกับสีดำนะฮะ อ่า เดี๋ยวลองใส่กลับคืนนะครับ ลองฟังเสียงนะฮะ นี่เป็นไงครับ ความฝืดนะครับ ชัดเจนเลยนะฮะ ส่วนแกนเชื่อมต่อระหว่างหลังและก็ backpack นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องปาดสีนะ เพราะว่ามันเสียบเข้าได้พอดีนะครับ แล้วก็ถ้าปาดสีออกมันอาจจะหลวมเนาะ ไม่ต้องปาดดีกว่านะครับ แล้วก็จะแน่นพอดีนะ นี่นะครับ พอใส่แล้วเลยบอกเลยว่า โอ้โห อย่างสวยนะครับ แบบคนชอบสีดำแบบผมนี่คือแบบ อื้อหือ ใจละลายนะ ต่อยากก็จริง แต่ว่าพอออกมาแล้วอย่างสวยเลยนะครับ คือตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแบบเงาเนาะ แบบ สีดำแต่เป็นความเงานะครับ ก็ถือว่านะครับ พอโดนแสงแล้ว คนที่ชอบเงาๆนะ ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้พ่นเคลียร์นะครับ ก็จะเป็นสีจริงๆของมันเลยนะครับ อันนี้ตัวของมันยืนด้วย backpack นะครับ ก็ค่อนข้างยากนะ ต้องจัดเท้าดีๆนะ แต่ว่านะครับ แนะนำว่าใช้ Action Base ดีกว่านะครับ รูเสียบนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะฮะ จะเป็นเดือยสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่อยู่นะครับ ชิ้นเนี้ยให้ตัดออกมาจากแผงเนาะ แล้วก็เอามาใส่กับ backpack นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะพอดีนะครับ ตัวนี้ถือว่าแน่นอยู่นะฮะ แนะนำเลยนะครับว่า Strike Freedom นะครับใส่ Action Base จะคือกว่าแล้วก็จะดูแข็งแรงดีกว่านะครับ เพราะว่า backpack มันหนักนะฮะแล้วก็ใส่ Action Base ไว้แบบเนี้ยมันจะได้ดูเหมือนว่าลอยอยู่บนฟ้านั่นเองนะครับกางปีกสวยๆได้เลยนะฮะ มาดูอาวุธกันต่อนะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น beam rifle นะครับมีอยู่สองกระบอกนะฮะมีชิ้นส่วนนะครับที่เป็น part สีดำเงาด้วยนะครับแล้วก็เป็นสีดำด้านธรรมดานั่นเองนะครับก็จะมีความแบ่ง layer ให้เห็นนะฮะว่าแบบเฉดสีมันแตกต่างกันนะครับอันนี้ด้ามจับนะครับก็มีอาการฝืดนิดหน่อยนะฮะตรงนี้ผมไม่ได้เหลาสีออกนะครับใช้วัสลีนแต้มเอานะฮะปืนสองกระบอกนะครับนำมาเสียบด้วยกันได้แบบนี้นะครับแต่ที่ผมกังวลเลยนะครับก็คือว่าตอนเสียบเข้าไปแล้วนะครับมันสีมันขูดกันหรือเปล่านะฮะแต่พอดึงออกมานะครับปรากฏว่าก็ไม่ได้ขูดนะครับถือว่าตรงนี้ยังรอดปลอดภัยดีนะครับ ต่อมานะครับปืน railgun ตัวนี้นะครับที่ติดอยู่ฝากระโปรงด้านข้างเอวของตัวสไตร์นะครับด้านข้างนี้นะครับจะเป็นเดือยกลมๆแบบนี้เอาไว้เสียบที่ข้างเอวนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้เหลาสีออกนะครับเพราะว่ามันเสียบแล้วพอดีนะฮะอันนี้ลองกางให้ดูนะครับนี่ฟังเสียงครับมีความฝืดด้วยนะฮะแน่นอนนะครับแกนด้านในผมก็มีการปาดสีออกเหมือนกันเนาะแล้วก็แต้มวัสลีนไว้เหมือนเดิมนะก็ยังมีเสียงฝืดอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้าม beam saber นะครับเป็นด้ามที่เหน็บอยู่ด้านข้างเนาะถอดออกมาแล้วก็เสียบกับเอฟเฟกต์สีแดงแบบนี้ได้นะครับด้านท้ายของ beam saber นะครับนำมาเสียบด้วยกันได้แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นดาบสองปลายแบบนี้เนาะนะครับ beam เรียกว่าอะไรนะ twin twin beam twin beam blade หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะอ่ามาดูกันต่อนะครับ railgun นะครับนำไปเสียบที่จอยด้านข้างของตัวเอวนะฮะเสียบเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้บอกเลยว่าพอดีนะฮะไม่ต้องเหลาสีนะครับมีความเข้าล็อกแบบบล็อกแป๊กเลยนะฮะตรงนี้ถือว่า perfect นะครับ ตรงนี้นะเป็น option หนึ่งที่ผมชอบมากในตัว MGEX นะครับคือฝาท้ายนะครับด้านหลังเนี่ยมันสไลด์ลงแบบนี้เนาะแล้วก็ย้ายนะครับย้ายปืน railgun ด้านข้างเอวนะฮะให้มันมาอยู่ด้านหลังได้นะครับโดยการขยับนะครับขยับข้อต่อแบบนี้นะฮะสไลด์มาแบบนี้นะครับอีกด้านนึงนะฮะหมุนมาไว้อย่างนี้นะครับพอขยับมาไว้ด้านหลังนะครับก็ให้หมุนตัวข้อต่อแบบนี้นะครับเล็กๆแบบนี้นะฮะ หักมาด้านหน้านะครับหักมาด้านหน้าโดยไม่ให้ฝากระโปรงเนี่ยตามมานะครับพอหักมาแล้วนะครับก็จะมีรูแบบนี้นะฮะก็ให้เอาปืนนะครับ beam rifle สองกระบอกนะครับมันจะมีเดือยสั้นๆนะครับข้างๆปืนนะฮะสามารถเสียบเข้าไปได้นะครับแต่แนะนำว่านะครับเดือยของปืน beam เนี่ยให้ปัดปาดสีออกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเสียบไปแล้วมันจะแน่นมากนะถ้าไม่ปาดสีออกนะครับก็แนะนำว่าให้ขัดขัดเดือยด้วยนะครับตรงนี้นะฮะอ่าลองใส่คืนนะครับนี่บอกเลยว่าผมชอบมากเลยนะครับไอ้ตรงข้อต่อสะโพกแบบเนี้ยที่มันสามารถสไลด์ไปหน้าไปหลังได้แล้วก็เอาแล้วการมาเก็บไว้ด้านหลังแบบเนี้ยนะครับเป็นจุดที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับสำหรับ MGEX นะฮะต้องบอกไว้เลยนะครับ ถัดมาอันนี้นะครับก็จะเป็น beam shield นะครับโล่แสงนะฮะก็นำไปใส่ที่ข้างแขนได้แต่ผมคิดว่าไม่ได้ใช้นะครับขออนุญาตไม่ได้แกะนะฮะแต่ว่าจะอธิบายให้ฟังนะครับก็ให้เปิดฝาตรงข้างแขนแบบนี้ขึ้นมานะฮะถอดออกมาเลยนะครับถอดออกมาแล้วก็นำ beam shield นะครับมันจะมีรูตรงกลางเนาะเอาไว้เสียบได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ MGEX Strike Freedom Midnight Coating นะครับของค่าย Xin Model ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาสรุปนะครับเกี่ยวกับตัวนี้กันนะครับ ผมจะอธิบายเป็นข้อๆให้ฟังอย่างสั้นๆนะครับหนึ่งนะครับเรื่องสีนะฮะงานตัวนี้นะครับมันก็คืองานของค่าย Xin สีปกตินะครับเอามาพ่นสีดำนะฮะทับเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับคนที่ชอบสีดำเป็นพิเศษอย่างผมนะครับถือว่าถูกใจนะครับสำหรับเฉดสีนะก็จะมีความกึ่งเงากึ่งด้านนะครับส่วนมากก็จะเน้นไปทางสีเงาซะมากกว่านะครับแต่แผงสีชุบทองอันนั้นนะครับก็คือเขาเอามาพ่นเคลือบสีดำนะครับบอกตรงๆสีไม่ค่อยสวยเลยนะฮะมันจะออกเขียวๆด้วยนะฮะสีก็ไม่สม่ำเสมอนะฮะมีซีดบ้างมีหนาบ้างนะครับถ้ามองดีๆนะฮะตามร่องตามอะไรเนี่ยจะเห็นเป็นแบบสีขาวๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าจะเอาไปพ่นใหม่นะฮะก็คิดหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าสีเดิมก็หนาพอตัวแล้วนะครับต้องไปนั่งขัดสีกันอีกนะฮะสองนะครับก็จะเป็นเรื่องของการประกอบนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับหรือคนที่ไม่ชำนาญในการคว้านเหลาปาดนะครับก็ไม่แนะนำเด็ดขาดนะฮะเพราะว่างานตัวนี้นะครับได้ใช้ skill แทบทุกอย่างนะฮะนอกจากจะทำทุกอย่างแล้วนะครับยังต้องมานั่งปาดทุกเดือยนะครับทุกแกนด้วยนะอะไรที่มันแน่นเกินไปก็จะมีแต่อาการที่มันจะหักนะครับเสี่ยงหักได้เลยนะฮะ เราต้องใช้ความขยันนิดนึงนะครับถ้าคิดว่าจะลองตัวนี้จริงๆนะครับปาดสีออกแล้วยังไม่พอนะครับแนะนำว่าเอาวัสลีนกระปุกนะฮะเอามาป้ายๆชโลมชโลมไว้ก็จะดีกว่านะครับเพราะว่านะฮะเวลาเราหมุนเล่นเนี่ยฮะมันจะได้ลื่นๆนะครับปลอดภัยจากอาการเสี่ยงหักนะครับข้อที่สามนะครับเป็นเรื่องของ decal น้ำแล้วก็สติกเกอร์นะครับเอา decal น้ำก่อนนะครับกล่องนี้นะฮะให้ decal มาแบบตามสีปกติเลยนะครับจะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ ตัวสีขาวกับสีเงินนะฮะได้ใช้แน่ๆนะครับแต่ว่าสีดำเนี่ยก็ไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับส่วนสติกเกอร์นะฮะจะมีอยู่สามสีนะครับมีให้ติดอยู่หลายจุดนะฮะแต่ว่าถ้าต้องการนะครับให้ตัวงานมันมีสีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยนอกจากสีดำแล้วก็คิดว่าเลือกใช้ได้นะครับเลือกติดตามความเหมาะสมได้เหมือนกันนะจะติดสีเขียวสีเงินก็ได้นะครับสีเอ่อสีอะไรเงี้ยสีฟ้าใช่ไหมอย่างที่ผมติดนะครับก็เอาแบบนี้ก็ได้นะผมก็จะเน้นติดสีฟ้าสีแดงไปนิดหน่อยนะครับตามความต้องการของเรานะฮะข้อที่สี่นะครับก็จะเป็นเรื่องจุดขยับนั่นเองนะฮะเรื่องนี้นะครับถ้าคุณผ่านการประกอบมาได้นะครับด้วยประสบการณ์ของคุณเองนะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วว่าจะออกมา smooth แล้วครับหรือว่าจะออกมาแบบว่าหมุนไม่ได้เลยมันแน่นเกินมีหักอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ขัดแกนสีนะครับจะแน่นแล้วก็ขยับไม่ไปเลยนะฮะถ้าอย่างของผมเองนะครับก็ขัดทุกแกนนะฮะก็เลยออกมาขยับเล่นได้ปกตินะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังฝืดอยู่เหมือนเดิมนะฮะก็จะขอไม่ขยับจัดท่าโพสเยอะๆแล้วกันนะครับแล้วก็ท้ายคลิปอาจจะไม่มีวิดีโอท่าโพสนะครับก็เพราะเหตุนี้แหละฮะกว่าจะจัดท่าได้นะครับผมก็กลัวจะหักมากๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายนะครับสรุปเกี่ยวกับตัวนี้นะครับถ้าคุณชอบสีดำแบบนี้นะมีความกึ่งเงากึ่งด้านนิดนึงแล้วก็มีความเงาเงาเยอะๆหน่อยนะครับแนะนำตัวนี้ ก็นำไปจัดกันได้นะครับ แต่ว่าเรื่องการประกอบแบบเนี้ยนะฮะก็ลองพิจารณาดูว่าเรารับมือมันได้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมนะฮะคิดว่าตัวนี้โอเคไหมนะครับ ผมว่ามันสวยแหละ แต่ว่ามันประกอบยากแค่นั้นแหละนะฮะ มันก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักๆนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นพาโมคิดนะฮะ การประกอบก็คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการเล่นพาโมคิดเนาะ ถ้ามันแบบประกอบไม่สนุกพอเรากลับมามองอีกทีนึง เอ้ยตัวนี้มันแบบมีปัญหาเยอะจังอะไรแบบเนี้ย มันก็จะคิดถึงแต่ตำหนิเล็กๆน้อยๆตามตัวที่เราทำพลาดไปเนาะ ก็พยายามนะครับเลี่ยงๆแล้วกันนะ ถ้ารับมือได้ก็ลองดูนะครับ ถ้าถามว่าผมรับประกอบตัวนี้เป็นตัวที่สองไหมนะครับ บอกตรงว่า
ไม่รับแล้วเว้ย
ครับก็ตามนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีใครถามว่าอยากลองประกอบตัวนี้อีกรอบไหมนะครับ บอกตรงๆว่าไม่เอาแล้วนะครับ ก็เสียเวลาค่อนข้างเยอะนะฮะอ่าเดี๋ยวขอเสริมนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะมีคลิปอีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็นตัว xin นะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ผมขอเรียกว่า สองจุดศูนย์ นะครับ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยนะฮะเป็นการทำพลาสติกออกมาเป็นเฉดสีดำเลยนะครับ ไม่ใช่การเอาตัวสีปกติมาพ่นนะครับ ก็มาลองดูกันนะฮะ ระหว่างตัวที่สองกับตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงว่าความแตกต่างนะครับ มีมากขนาดไหนก็ตามไปดูคลิปนั้นได้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปไม่ว่าจะเป็นตัวไหนค่ายไหน ขอให้ทุกท่านสนุกกับหุ่นที่คุณรักนะครับ สวัสดีครับ